เขาบอกว่า นำน้ำยาที่มีความเข้มข้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกี่ลิตรไม่รู้นะ เอามาเติมน้ำครับ นะแล้วน้ำเนี่ยที่เติมลงไปเนี่ยกี่ลิตรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะน้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กี่ลิตรก็ไม่รู้ เติมน้ำลงไปอีกกี่ลิตรก็ไม่รู้ นะครับความต้องการคือจะทำให้มันเจือจาง ให้กลายเป็นความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเติมไปแล้วเนี่ยจะได้น้ำยาที่มีความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิบลิตรนั่นก็แปลว่า น้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับน้ำเนี่ยรวมกันต้องครบ สิบลิตร อันนี้นึกออกเนาะ ครับ เขาให้เราแยกครับว่าต้องใช้น้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะและน้ำอย่างละกี่ลิตร ถ้าเป็นวิธีลัด อันนี้คือน้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน้ำเลยครับ น้ำมันก็ไม่มีน้ำยาอยู่เลยนะครับ งั้นความเข้มข้นของมันก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน้ำครับ งั้นความเข้มข้นของน้ำยาก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอามาผสมกันนะครับ เมื่อผสมกันแล้วจะกลายเป็นน้ำยาที่มีความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลบทแยง สิบแปด ลบกับ สิบสอง ก็หกส่วน อ่ะลบทแยง ศูนย์กับ สิบสอง ก็สิบสองส่วน แปลว่า น้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำถูกใช้นะครับ น้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะถูกใช้ สิบสอง ส่วน น้ำ ก็คือ อันนี้นะครับน้ำนะครับน้ำยา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือน้ำนะครับจะถูกใช้ หก ส่วน นั่นก็คือเมื่อตัดให้เป็นอย่างต่ำ ตัดด้วยแม่หกก็คือ สองต่อหนึ่ง นั่นแปลว่ารวม มันก็จะเป็นสามส่วนใช่ไหมครับ ซึ่งเขาบอกปริมาณรวมมาครับว่าปริมาณรวมนั้นคือสิบลิตรครับ ตอนที่ผสมกันเรียบร้อยมันจะกลายเป็นน้ำยาที่มีความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนทั้งหมดสิบลิตรนะครับ สิบลิตรก็คือปริมาณรวมครับ ดังนั้นก็เลยมาเทียบครับว่าสามส่วนเท่ากับสิบลิตร แปลว่าหนึ่งส่วนก็ต้องเป็นสิบส่วนสามลิตร สองส่วน ก็สองคูณด้วยสิบส่วนสาม ก็จะเป็นยี่สิบส่วนสาม หรือหกเศษสองส่วนสามลิตร นั้นมาสรุปคำตอบกัน ใช้น้ำยา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสองส่วน ก็คือหกเศษสองส่วนสามลิตร แล้วก็เติมน้ำหนึ่งส่วน ก็สามเศษหนึ่งส่วนสามลิตร วิธีลัดงงๆตรงไหนไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีตรงบ้าง